เอ๊ะบัดซูนมันคือจังตัวใหญ่กว่านี้อยู่วะ
ตัวถึกตัวถึก
โอ้
ตัวถึกตัวถึก
โอ้อีแล้วโอ้โอ้โอ้
โอ้ยอยู่อยู่ไปเร็วไปเร็วไป
โอ้ เอาอยู่เอาอยู่เอา
ไงเลยไงเลยไหม
โอ้
ไงเลยอยู่ปะ
เดี๋ยวยัง
อย่าฝ่าเรืออย่าฝ่าเรือ ใหญ่แห้งตัวนี้
บักบักบักไงแฮะ
ใหญ่แห้งใหญ่แห้ง
สวัสดีครับผมพี่น้องครับมือนี้พบพอกับทีมงานอีสานออดหลอดอีกเหมือนเดิมครับผมมือนี้พบพอกันอยู่คลองอยู่ทงอยู่ทาคือเก่าครับผมพี่น้องครับลุงแบงครับผม
เร็ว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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใหญ่นี่คือเก่าครับผมพี่น้องครับ
คือเก่าคือเก่าคือเก่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฒ่าแก่ครับผมพี่น้องครับ แบบเร็ว
คือเก่าคือเก่า มันสิคำ
มันสิคำมันสิคำ เร็ว ยากแต่น้ำมันพลัง สร้างสารนี่ล่ะหลานมาหาปูหาปลาได้นี่ มื้อนี้ก็ให้ขอให้มันหมานกว่ามื้อวานเด้ ไม่ได้เมื่ออยู่เมื่อกินแรงเด้อตัวใหญ่ๆก็อย่าหลีอย่าเสื่องให้เขาแหเด้อจับได้ได้ใส่กระสังเมื่อตอนลูกตอนเมียเขาด่ามาหลายเทื่อแล้วเด้ เทื่อนี้ก็ อย่าให้ได้บวชอีกได้ <laughs> มาสึกเด้อมื้อนี้ มาสึกเด้อมื้อนี้ อย่าสิบวชดูไรแม่บวชดูไรเขาบ่ให้ไปเด้บัดเขาว่าเศร้าไปเด้เขาว่า
โอเคครับผมพี่น้องครับอยู่คลองเหมือนเดิมครับผมแต่ว่าเป็นโซนใหม่ครับผม คนละโซนกับคลิปที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ
สงกรานต์เขามาเล่นตัวนี้
ปลา เอากระจิกัดไปนี่เอาจากนี่น้อยๆ
มื้อนี้เจิมกันสงกรานต์เนาะเขามาลือผัก งานไง
เนี่ยเฮาเฮาเฮาสิกักไปหันก่อน แล้วก็ ไปไล่จากทางผุนมาเด้อพี่น้องเด้อบายเอา โอเคเดี๋ยวกักด้างกันครับผม
สีไข่บนไม่เลย
ฮะ
สีไข่บนเนี่ย
ไม่ป้า
<laughs>
มวนต้นเล็กหน่อยเลยน้ำน้ำ
โอ้ได้ลงน้ำแล้วมีแห้งห่อนเจ็ดข้างบน ไหนครับใกล้จะถึงเป้าหมายแล้ว
เลื่อนย้อนขึ้นดึงไป
เรียบร้อยครับผม ฮะ ทางผุน ทางผุนลัดไปแล้วครับ มาทางนี้บัน
ได้ยิน
เอาปลาขาวตั้มตะแก่ล่ะ ปลาบึกปลากระโหบ่มีบ่ เราเราบ่ได้เลี้ยงใส่สาเราไว้บ่หึ แต่บ่ถ้ามีพ่นใดบ่ โอ้เอานี่ได้อยู่นี่ละเต้ามันหลุดมาอยู่น้ำลึกๆนี่แหละ โอ้พุ่นพี่น้องโอ้ยเกือบ เอาละ มันโซโต้ล่ะปลาคอใหญ่
ใครก็บันละพันอยู่มั้งอุ้ยอุ้ยหลอดครับ หลอดตีนแหดูดดูดตีนแหเอามาจากไหนวะ
อยู่ทางมันอยู่ทางนี้บ่
ข้าว บัวหูปลาข้าวเดี๋ยวว่าไง ปลาข้าว
อืมป่าต่ำดังยิงยังยังเลยพี่น้องเอ้ยพุ่น โอ้โห เดี๋ยวขอลือพักก่อนครับผม
นั่น ไปยังไปเขาอีไหนเอาคือมี ว้าย
อย่างไร
ตัวนี้ตัวนี้บ่ใช่ป่ะว่า มาเจิมเนี่ยโอ้ยเห็ดเลย
สุดฟังหนู
เป็นบัว
กินได้บ้าง
ขึ้นไปไหนเนาะขึ้นทางอยู่ป่ะ นี่เนาะ
เย็นมันส่วนใจเลย ไม่ใช่
โอ้ยเกือบพื้นเกือบข้าม โอ้ยเข่งแล้วเว้ย ตั้งแต่ก็เข่งแล้ว กระโดดขึ้นโคกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจับเอาก่อนมันสิใต้ พระสุด โอ้ยสิรุดมือ ลุงไง
พอบังมน
สามสองหนึ่ง จวด อู้
เจ็บแล้ว
วันแรกแหกมัน
เอาแห่เขาทั้งนั้น
อู้อู้ อู้ อู้
แป้วเขาแป้วอันแป้วที่แห่เขา
เตือนแล้วเตือนแล้วพี่น้องโอ้โห เจอรถถังแล้ว
ไปหยอดที่แห่ขึ้นมา ไหลมาไหลมา
เข้าไปในแหแล้วเว้ย
เอาวะ
เอาแล้วปลาขอปลาขาว
นี่
ไปละ
นี่นี่
เอ๊ะ
นี่เห็นป่ะ
บ่แม่นตัวใหญ่เว้ย
มึงไม่ตัวไง
บ่แม่นบ่แม่นตัวใหญ่
ตัวลองตัวลอง
อีหยังล่ะเท่านี้ก็ได้
ตัวลอง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ตัวบ่ใหญ่ตัวบ่ใหญ่ โอ้ยสูดตีนแหก่อน
ไปเนี่ยมาติดติด ปลาดุก นี่นี่ตัวนี้อะไรปลาดุก
อ่ะแล้วเนี่ย
ปลาดุกปลาดุกอยู่นี่ ปลาดุก
บ่ใหญ่ซ้ำนี่ก็เอาเนาะ
โอ้โห
บ่ใหญ่ดอกซ้ำนี่ก็เอาเอาเอา
รุ่นนี้ละ
เอาถุงนั้นมา มันสิดิ้นหลุดมือเลยนี่ น้องมันน้องมัน
อ่ามันมีตัวใหญ่กว่านี้อยู่ศูนย์อยู่
โอ้ตัวนั้นใหญ่กว่านี้
อยู่อยู่ในหลุมมันนะผมว่า
เออนั่นลุมนั่นตัวนี้ลูกมัน
ใส่ละเสียง
อยู่นี่ละ
เสียงบ่มี
มีมี
เลือกอยู่นี่สูง
เอาใส่นี่ก่อน นี่นี่เสือกมันอยู่นี่นี่
เอาละนี่ลุงแมงหมดอีกละ เออ
ได้เทือละสองเทือละสามหมดเลย
เดี๋ยวสองเลย
มันหลายอย่างใช่ไหม ว่า
หลายแห้งก็บ่เห็นจับใจกระซังเดือเดือ
จับให้อยู่ มัน
หลายแห้งหลายแห้งอุ้ยไป
มันอยู่เนี่ย
ฟักอันสูดกระโดดมาหัน
มันอยู่ข้างในโพด มันดึงแหบ่ได้ที่ล่ะ
เอาไปเอาแม่ โอ้
ได้แล้วได้แล้ว
ยเอามาเอามา พ่อเลยบ่ โอ้ย
นี่เอากำไว้ในแหบ่ อ่าโอเคปลอดภัยเอา
ก็ไว้ก็ไว้
ได้เลย
จัดเดียวแม่
จังสี่นะแม่
สบายใจเนี่ย แม่เลี้ยวแม่เลี้ยว
ตัวนี้ละ
โอ้มันได้เป็นพระเอกไว้มือนี่ ไอ้ยา
เอ้ย
เออ งูสร้างมันมันเดียวละ
เอ อ เอ๊ะบัดซูนมันคือจังตัวใหญ่กว่านี้อยู่วะ
ตัวถึกตัวถึก
โอ้
ตัวถึกตัวถึก ตัวนี้ตัวถึก ให้จะได้แบบ ยาวไปก่อน
ตัวผมซูนมันคือยังตัว
ฮะ
เป๋กว่านี้อยู่ตอนซูนหรือซูนซูนนี่น้ำซื่อๆป่ะ
ตัวถึกดินี่ตัวถึกตัวถึกดินี่
ตัวในน้ำ
ตัวนี้ตัวถึก
พ่อได้อยู่ครับ
ปลดหยาครับผมพี่น้องเอาขึ้นไปปลดข้างบนเลยปลอดภัย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหิน
แก
วันที่สาม
แก นี่
มันตายแล้ววะ
ยังแล้ว
เดี๋ยวขาตายก่อนเดี๋ยวเรามาทำนี่นี่ตี
โอ้โอ้โอ้ในตีน โอ้ยขีดขีดต้มครับ ได้ปะ
ได้อยู่
เออโอเคอู้
สร้างไว้ในเซฟ
ขี้ต้มลึกคักพี่น้องเอ้ย เฮ้ยโอ้มีแต่ปลาหยีสบ
ลูกมันลูกมัน
ลูกมัน เอาละพี่น้อง ต้องมาหลีถือมองนะครับ
สบายใจ จังกึ่งพี่น้องจังกึ่งนี่
โอ้
โอ้อีแล้วโอ้โอ้โอ้
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เอาเอา
โอ้ โอ้
เอา
เนี่ย
โอ้
นี่โอ้ย
รู้ได้รู้ได้ เอา
เอา
อีสานโมมาได้จังไหนครับ ทักทายเอฟซีเด้
พี่บ่ามาตั้งแต่
พี่ว่าลงทาง
โอ้ย จวด
เฮ้ยคอยก็ได้คือกัน
โอ้ใครกว่าบัตรพันหนึ่งอยู่
เจ้าอย่าบอกแล้วมันซ้ำใจ อย่าบอกเลยนะซ้ำใจ
เอา
ดุนกันต่อไปครับ
เอา
ปลาขาวกระไรปลาหยีปลาหยีสกกระไร
เดี๋ยว
เอามากักถือ
งุมยังในถั่วอยู่
กักถือมองแห้ง บักใหญ่บักใหญ่อีกแล้วบักใหญ่อีกแล้ว ระวังตีนระวังตีนไอ้
บ่อยู่บ่อยู่ไปแล้วเขาเฮียแล้ว
เข้าเห ในเห
นี่เฮียนี่เฮีย
ในเหโอเค อู้ขี้ต้มนวมเนียมนวมเนียมอยู่
นี่ตัวนี้ยังลึก
ตายขี้ต้ม โอ้โหโอ้โหโอ้เลยจวดจวดโอ้ยพอดี ทันไม่ทันเดี๋ยวรู้เรื่อง เออ
เอาเขาทันละเขาแล้ว
ไปไกลๆพลังช้างสารนี่สินะไหม
อาดบอกหอยนู่นนี่ว่าตึงตึงหัวบ่คอยนี่
เป้ไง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 
ฮะ หูแล้วลุงไปเอ้ย
เหยียบเหยียบดีๆเหยียบตีนดีๆเหยียบตีนดีๆ
เอาเอาตีนเอาตีนเอาตีนเอาดิ
เป้ไงเป้ไง
เหยียบตีนดีๆ
บักเป้บักเป้ดิ
ปี้ปี้
ว่าว่าบักเป้ดิ
ตัวนี้ตีอย่างโอ้ยมัน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหาปลาใหญ่กันเนาะ
คือบักเป้ไงล่ะวะ หัวโขนเลย
นี่ปลาขาวตัวนี้
เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนั่นอุ้ยนี่ อุ้ยบักเป้ไงเป้ไง
อยู่แล้วบ่อยู่แล้วบ่อยู่แล้วบ่
โอ้ เอา
โอ้ยโอ้ยไป
อยู่บ่
เอา
แล้วไปแล้วไป
เอาอยู่เอาอยู่เอา
ไงเลยไงเลยไงเลยไหม
โอ้
บักไงเลยอยู่ปะ
ได้ยัง
อย่าฝ่าเด้ออย่าฝ่าเด้อ ใหญ่แห้งตัวนี้
บังบังบังไงแฮะ
ใหญ่แห้งใหญ่แห้ง ใหญ่แห้งเด้อ
โอ้ยข่อยกำหางบ่อยู่หั่น
บ่อยู่บ่อยู่
กำหางมันดิดทุบเลย
เอาอยู่เอาอยู่
บักบักส้นให้เฮาล่ะ
เอาเอาเร็วมุดเลยเว้ยลุงเอง
มีหอดบักเตาเด้อ มีหอดบักเตา
เอา
พี่พี่ไปแล้วแกไปแล้วไปแล้ว
เออเอาไปตอนไปตอนไป ตอนมาตอนมา
มีหอดบักเตาไปแล้ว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 เห็นบ่
เนี่ย ไปหาตัวแก่พุ่น
บัวบัวบัวขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นกลางแล้ว
ขึ้นกลางเลย นี่บักเต่า
มีหอดบักเตาเด้อพี่มันไปทางนี้แหละมันเลียนสวนมาพี่
เฮ็ดทีเดียวก็มันก็มันสิเลียนได้เร็ว
อู้พี่อยู่พี่อยู่พี่
เอาเอาเอา
เดี๋ยวแกไปคบพุ่น
เอาเอา เอาเอาเอามุด ได้ครับได้บ่ได้บ่เอื้อเอื้อเอื้อ เป็นยังไง
ที่จะได้ ที่จะได้
โอ้ย
ที่จะได้มึง
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ
เอาอีกแล้ว
โอ้โอ้พี่พี่พี่ต้นอุ้ยปลาขาวนี่ตีน
พี่มีหอดบักเตาไง
เขาใจห้วยอีก
บักเตาไงเอาบ่บักเตาไง
ว้าบ่
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยบักเต้าใหญ่ก่อน
ไปไปเอาอันนั้นมา
โอ้นี่ปลาขาวในตีนนี่ไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเฮามาลือเอาตะป้านตัวนี้น้อยๆก่อนนะ
โอ้ โอเคโอเคโอเค
วันนี้เราตั้มให้เฮานี่
โอ้ย บักนี่ละ บักนี่ละ ที่ส่วนเฮานี่ส่วนเฮานี่บวกนี่ มันอยู่นี่บวกนี่ครับตอนเฮาหลือผักอ้ำขาเอือเอือเลยพี่น้องเอ้ย
ฮือฮือบักนี่บ่ตั้มอยู่นี่ก็ได้ มีมีบักนึงได้อยู่นี่
ย่านอยู่ บ่
โอ้โหโอ้แม่นแล้วแก
โอ้โอ้โอ้ย
โอ้ยบ่สวนเน่า
เที่ยวยังน่ะสวย
สวยแล้วไหน
คือจะปล่อยแล้วนี่สิ
ว้า จังกึ่งพี่น้องจังกึ่ง วันละพันไม่ได้กินผมดอกวัน
แต่ก็อยากไปจะได้แล้วเนาะ
อืม
ไปอยู่
นั่นอยากไปจะ
เอาละครับผมพี่น้องครับ เอาโตมันเขาก่อนเด้อ ผมก็เหยียบปลาขาวไว้อยู่นี่
เอาพี่มาทางนี้มาทางนี้
มา
จะออกมาพี่
นั่นนะ
โอ้ย น้องเอ้ย อีกพอไปเอ้ย
เดี๋ยวหางหาง
ได้เด้อ
เดี๋ยว
ดีๆครับเอาดีๆครับ
นี่ นี่จกเลย เดี๋ยว
ให้ลุงแล้วเปิดให้ให้ลุงแล้วเปิดให้
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ล่ะนี่นี่ พลิกหางไปเดี๋ยว
ปลาในแหก็ยังหลายอยู่เด้อ
เดี๋ยว
เอาเอาละเอาละเป็นของเราละบ้านี่
โอเค เป็นของเราแล้ว
ดึงเสือกลงไหม โอ้ยปลานี่ปลาเดี๋ยวเอาปลาหน่อยก่อนครับผมบานี่ นี่แหเต็มเลย ของหน่อย ของใหญ่เฮาผุ่นอยู่ต่างพลังสร้างสารผุ่น
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไปวะ
เนี่ยมักเต้าบ่
จับคอน
ปลาคอผมสูนอยู่ดิใหญ่เติบอยู่
อู้ อู้อู้ตัวใหญ่อยู่เด้อ
นั่น
ตัวใหญ่อยู่เด้อ
ผมสูนอยู่
ตัวใหญ่อยู่เด้อ
บักคอใหญ่สองคู่นั่นบ่ท่านพออยู่เด้อ
นะ
เอาให้ได้เด้อ
นะนั่นนั่นนะ
ชั่ว
ทีมงานทีมงานนี่มีแต่บ่พอ ทีมงานบ่พอเลย
จับปลาหน่อยเนี่ยเพิ่นก็เอาดอก รุดมือสำนะ อือ
รุดรุดเขาก็ตั้งเลยไอ้เด็ก
โอ้ยบ่จับจังไดแต่เฮาก็จับได้เฮาก็ให้เพิ่นซื่อๆจับ
เนอะ
โซ่มันเป็นพระเอก
ให้เพิ่นสู้ซื่อๆเพิ่นโซ่เพิ่นมีแฮงเพิ่นน่ะ
มันเป็นพระเอก เพราะเพิ่นมีแฮงเพราะเพิ่นบ่จม
โซ่เพิ่นบ่จม
สิว่าบ่จมวานแหบ่ได้จับปลาใหญ่ว่าสิว่าอีก
ส่วน
อืมหลอกเงาเสียกันเลยอะ
ตัวตัวใหญ่เลย
มาเบีย
ตัวใหญ่ปะ
มันดึกตำแหบูบูเลย
โอ้โหเลย
เอ้ ตัวใหญ่เลย
ลูกแห่เพิ่งอีกแล้ว
เด้
นุ่มๆอยู่
ปลาขาว บ่บ่แม่นขาวเด้อ มัน ทำไงอยู่เด้อ
โอ้ยเอาเลย
เอาแล้ว นี่นิกพอแล้วครับเอา
เล็กตีเล็กตี
เอาตึงตั้งตึงตั้งล่ะ เอา
เอาลงมาอย่าเอาขึ้นไปเอาแหลงมา
เอาเอาลงเหลงมาเอาเหลงมา
เดี๋ยวก่อนให้มันไล่ก่อน
เอาแหลงมายังว่าลูบแหลงมาเลย
เดี๋ยวไล่ติดตีนก่อน
เฮลง
ติดตีนก่อน
เฮลงน้ำ เอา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 
โอ้จวด
เดี๋ยวนำเอาตัวนี้ให้ได้ก่อนครับผมพี่น้อง มันเพราะว่าเขาพอปลาคอใหญ่เป็นคูนะ แจ๋ว
ป้าลุดออกจากแหพ่อป้า
เอาจนได้ตัวนี้ อุ้ยพออีแม่แหข่อยขาด
มามามาบิดเอาที่ละมันสิรุดออกนี่ ตัวนี้ไว้ที่แล้วนี่
โอ้เดี๋ยวจับปลาใหญ่นะเขาล่ะ
อ๋อ
เออ
แม่นบักดำบ่ล่ะ
เนี่ย ถูกดำแล้วนี่ คือปลาขาวอีกบ่
ขาวตัวนี้
ขาวขาวแม่นบักดำตัวนั้นดำเด้ มันดำ
เอาแค่เขียวบ่
เอาแพ้เขียวแล้ว
โอเคเขียว
เอามาบ่
เอามาซะ
เอามาสาว
บ่อยากถือไปคือพีเอส
บ่ มันสิตายมันยังดอกเนาะ
โว้ยไปทำมันไปกิน
เอาวัวเขาคอกันครับ บ่มีผู้เอาเขาเดี๋ยว ย่าแม่สีดา
นี่สิจงกลางมันหอให้เมื่อดอก
โอเค
<laughs> ผู้ใดบ่อยู่บ่ได้แบ่งให้เด้
แบ่งคือข่อยว่านั่นล่ะ
<laughs>
เดี๋ยวแต่สิแบ่งไป
โอเคเดี๋ยวลุงแบ่งไปเอางัวครับผมเพราะว่าปลาแบ่งเราบ่อยู่
มันยัง
ในเฮาก็วานต่อเพราะว่าบักใหญ่มันยังเหลืออยู่
มันยัง มันยังยังยังอยู่ดิอย่าเฝ้าขึ้น
โอเคขึ้นมาเรียบเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวให้มึงข่าวๆก่อนข้ามแห้งมือนี่ ต้องเฝ้ากลับเดี๋ยวต้องไปเมืองเต้า ต้องไปเมืองเต้าทานมันสิแตกนี่ให้มึงข่าวๆก่อนครับ ยีซบหนึ่งยีซบใหญ่นะ ยีซบใหญ่สอง
คูหนึ่ง
ใหญ่สองปลาคอ
พอคูหนึ่ง
ยีซบ ยีซบหน่อยอีก โอเคเดี๋ยวไปชมผลลัพธ์กันร่วมกันอยู่เพื่อนลุงแบ่งไปแล้วครับผมเดี๋ยวไปฟันปลากันอยู่ผม นี่กันครับ อ่าแล้วครับผมนี่คือผลลัพธ์เรา
บัตรละพัน
ตัวอันต้นนั้นแยกออกเลยมันมาโอ้ปลาคอหน่อย อ่านี่ปลาคอน้อย แยกออกมา
อืมตัวนั้น ตัวนั้นเอาให้พระเอกมันนะ
ตัวนี้เอาให้พระเอกแขนสั้นเรากลับบ้าน อ่า
เอาไก่นอน
เออ มาเอาเบียร์แถมป่า
<laughs> นี่ละนี่ละสุดยอด
<laughs> โอ้มันมันใครกว่าบัตรพันหนึ่งนะแต่แกเนาะ
อืมให้กับวัดพันหนึ่ง
แม่นอยู่บ่ ฮะ
<laughs> นี่ครับคือผลลัพธ์เรา ขัดปลาใหญ่ออกแล้วปลาตะเพียนกับปลาขาวบ่นี่พี่น้องเอ๊ะปลาคอคัดออกเดี๋ยวนั่นนู่น
ไปเสียไปไปทะเบียนว่าบ่ยานกลาง ยานอยู่ว่ากลาง
ตกพูดกันนะครับ
แล้วก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้นะใช่ไหม
เหลือ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่กับสิปาดเพราะว่า ตัวใหญ่มันได้บ่คู่กัน
นี่ไม่เสียนั่น เฮ้ยที่จับไม่สั่นไม่ยาวบ่
<laughs> ปาดซ้ายมันได้ทุกคน
บ่ นี่ทุกคนเนาะ
โอโมแบ่งไปแล้วครับผมทั้งหมดหาพูด โอโมไปละก็เหลือใหญ่นิกเหลือใหญ่นิกเขามาเอา อ่าเหลือป้าใหญ่ครับผม ปลายี่สก เอากระสิตกพูดกันเป็นสีพูดเพราะว่าโอโมก็ได้ไปแล้ว นี่ได้พูดละเพียงครับผม
ไปคำพูด
แบ่งออกเป็นสีเพียง
ไปคำแห้งเห็นมันไปตะเวนไม่ได้สิได้ยอดไงแม่ ไม่สิได้หลายกว่านี้อยู่